สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ กันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองเกาหลีเหนือแพ้จอร์แดนไปหนึ่งต่อสอง เยเมนแพ้กับอิหร่านไปศูนย์ต่อหก ซาอุดิอาระเบียแพ้กับอิรักศูนย์ต่อหนึ่ง และอินโดนีเซียก็แพ้กับอุซเบกิสถานไปหนึ่งต่อสามนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลเอาชนะวูลแฮมป์ตันไปสองต่อหนึ่ง และท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลมีอยู่หกสิบคะแนนก็มีแต้มห่างอันดับที่สองอย่างอาร์เซนอลอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบสองมีอยู่สามสิบคะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่สิบห้ามีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนและวูลแฮมป์ตันอยู่ที่สิบเจ็ดก็มีอยู่สิบเก้าคะแนนมีแต้มหนีห่างโซนตกชั้นอยู่ที่สองคะแนนนะครับส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นโมเมดซาลาห์ยิงไปยี่สิบสามประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบสองแวร์เดอร์เบรเมนแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์ไปหนึ่งต่อสามไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะโฮลสไตน์คินสามต่อหนึ่งและไฮเดนไฮม์ก็แพ้กับไมนซ์ศูนย์ห้าไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ห้าสิบห้าคะแนนที่สองเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนที่สามเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่สี่สิบสองคะแนนที่สี่เป็นอาร์บีไลป์ซิกมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนและที่ห้าเป็นไฟบวกก็มีอยู่สามสิบหกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นไฮเดนไฮม์มีสิบสี่คะแนนที่สิบเจ็ดเป็นโบคุมมีสิบสี่คะแนนและที่สิบแปดเป็นโฮลสไตน์คินก็มีอยู่สิบสามคะแนนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นแฮร์รี่เคนยิงไปยี่สิบเอ็ดประตู ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบสี่เอสปันยอนเสมอกับแอตเลติกบิลเบาหนึ่งต่อหนึ่งเรอัลบายาโดลิดแพ้เซบีย่าศูนย์ต่อสี่เรอัลมายอร์กาเอาชนะลาสพามาสสามต่อหนึ่งและเรอัลเบติสก็เอาชนะเรอัลโซเซดัดไปสามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนที่สองเป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ห้าสิบคะแนนที่สามเป็นบาร์เซโลนามีอยู่สี่สิบแปดคะแนนที่สี่เป็นแอตเลติกบิลเบามีอยู่สี่สิบห้าคะแนนและที่ห้าเป็นเบเยริวก็มีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นบาเลนเซียมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนที่สิบเก้าเป็นอาราเบสมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนและที่ยี่สิบเป็นเรอัลบายาโดลิดก็มีอยู่สิบห้าคะแนนส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยิงไปสิบเก้าประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบห้าฟิออเรนติน่าแพ้กับโคโมไปศูนย์ต่อสองมอนซาเสมอกับเลเช่ศูนย์ต่อศูนย์อูดิเนเซ่เอาชนะเอมโปลีสามต่อศูนย์ปาม่าแพ้กับโรม่าศูนย์ต่อหนึ่งและยูเวนตุสก็เอาชนะอินเตอร์มิลานไปหนึ่งต่อศูนย์ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นนาโปลีมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนที่สองเป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนที่สามเป็นอตาลันตามีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนที่สี่เป็นยูเวนตุสมีอยู่สี่สิบหกคะแนนที่ห้าเป็นลาซิโอมีอยู่สี่สิบหกคะแนนที่หกเป็นฟิออเรนติน่ามีอยู่สี่สิบสองคะแนนและที่เจ็ดเป็นเอซีมิลานก็มีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นปาม่ามีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นเวเนเซียมีอยู่ สิบหก คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นมอนซาก็มีอยู่ สิบสี่ คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นมาติโอเลเตกียิงไป ยี่สิบ ประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง มงปริเย่แพ้กับโอลิมปิกลียงไป หนึ่งต่อสี่ แรงแพ้กับอองเช่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ลองแพ้สตาร์บุก ศูนย์ต่อสอง เลออาฟแพ้กับนิส หนึ่งต่อสาม และแลนก็แพ้กับลิวไป ศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ ห้าสิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นโอลิมปิกมาร์เซยมีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ที่ สาม เป็นนิสมีอยู่ สี่สิบ คะแนน ที่ สี่ เป็นโมนาโกมีอยู่ สี่สิบ คะแนน ที่ ห้า เป็นลิวมีอยู่ สามสิบแปด คะแนน และที่ หก เป็นโอลิมปิกลียงก็มีอยู่ สามสิบหก คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นแซงเอเตียนมีอยู่ สิบแปด คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นเลออาฟมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน และที่ สิบแปด เป็นมงปริเย่ก็มีอยู่ สิบห้า คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นอุสมานเดมเบเล่ยิงไป สิบหก ประตู ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม นายเมเกนเสมออันเมเล่ สองต่อสอง สโวเสมอกับฮิลาวิน หนึ่งต่อหนึ่ง ทเวนเต้เอาชนะ อาร์ เค ซี วันไว้ สองต่อศูนย์ และอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็เอาชนะเฮลเคิลไป สี่ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นอูเทคมีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน และที่ สี่ เป็นฟีนูดก็มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็น อาร์ เค ซี วันไว้มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน และที่ สิบแปด เป็นอันเมเล่ก็มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง ลีโออาฟเสมอกับ เอ วี เอส ฟูเตบอล หนึ่งต่อหนึ่ง ฟาเลนเซ่แพ้กับ เอฟ ซี ปอร์โต ศูนย์ต่อหนึ่ง และวิตเตเลียกิมาไลกับสปอร์ติ้งบลากาก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแข่งจบยังไงผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก ฮาร์ตแพ้เรนเจอร์ไป หนึ่งต่อสาม และเซนเมเลนก็เสมอกับฮิเบอร์เนียนไป ศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นเซลติกมีอยู่ หกสิบเก้า คะแนน ที่ สอง เป็นเรนเจอร์มีอยู่ ห้าสิบหก คะแนน ที่ สาม เป็นอัลเบอร์ดินมีอยู่ สามสิบแปด คะแนน และที่ สี่ เป็นดันดียูไนเต็ดก็มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบ เป็นลอสเคาน์ตี้มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ที่ สิบเอ็ด เป็นดันดี เอฟ ซี มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน และที่ สิบสอง เป็นเซนต์จอห์นสโตนก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ ฮาเตสปอร์เอาชนะอารันยสปอร์ไป หนึ่งต่อศูนย์ อียูสปอร์เสมอกับเคซิลิสปอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง คอนยาสปอร์แพ้ซัมซุนสปอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง และเฟเนเบเช่ก็เอาชนะคาซิมปาซาไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ หกสิบ คะแนน ที่ สอง เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นซัมซุนสปอร์มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน และที่ สี่ เป็น อียูสปอร์ก็มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบเจ็ด เป็นบอลลูนสปอร์มีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่ สิบแปด เป็นฮาเตสปอร์มีอยู่ สิบสาม คะแนน และที่ สิบเก้า เป็นอดานาเดมิสปอร์ก็มีอยู่ สาม คะแนน ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก เกนเอาชนะเบียร์ช็อต วี เอ ไป สามต่อสอง ยูนิองซังกิรุตแพ้กับเมเชเลน ศูนย์ต่อหนึ่ง ชาเลลัวแพ้กับอันเดเลต ศูนย์ต่อหนึ่ง และเซคันบลุกก็เสมอกับเวสเตโลไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเก้งมีอยู่ หกสิบ คะแนน ที่สองเป็นคลับบรูซมีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนน ที่สามเป็นยูนิองซังกิรุตมีอยู่ สี่สิบหก คะแนน และที่สี่เป็นอันเดเลตก็มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสี่ เป็นแซงโทเดนมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ที่ สิบห้า เป็นคอไทยมีอยู่ สิบเก้า คะแนน และที่ สิบหก เป็นเบียร์ช็อต วี เอ ก็มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก สอง เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า แพร่ยูไนเต็ดเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป หนึ่งต่อศูนย์ มหาสารคาม เอฟ ซี เอาชนะชลบุรี เอฟ ซี สองต่อศูนย์ บางกอก เอฟ ซี แพ้กับศรีสะเกษยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม และเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็แพ้กับนครศรียูไนเต็ดไป สี่ต่อห้า ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นแพร่ยูไนเต็ดมีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน ที่สองเป็นอยุธยายูไนเต็ดมีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ที่สามเป็นชลบุรี เอฟ ซี มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็นกาญจนบุรี เอฟ ซี มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ที่ห้าเป็นลำปาง เอฟ ซี มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน และที่หกเป็นมหาสารคาม เอฟ ซี ก็มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบห้า เป็นจันทบุรี เอฟ ซี มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ที่ สิบหก เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน และที่ สิบเจ็ด เป็นสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็มีอยู่ สิบแปด คะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่หนึ่ง มาชิดะเซเวียแพ้กับซันเฟรเช่โรชิมาไป หนึ่งต่อสอง และโตเกียวเวอร์ดี้ก็แพ้กับชิมิสุเอสพันไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่หนึ่ง อุนซันฮุนได เอฟ ซี แพ้กับ เอฟ ซี อันยังไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ชนบุฮุนไดมอเตอร์เอาชนะคิมซองซังมู สองต่อหนึ่ง และแทกู เอฟ ซี ก็เอาชนะกังวอน เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง นะครับ เราดูผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด เลบันเต้เสมอสปอร์ติ้งคีคอน ศูนย์ต่อศูนย์ อูเอสกาเสมอกับกรานาดา หนึ่งต่อหนึ่ง เอลเดนเซ่เอาชนะลาโคลินยา สองต่อศูนย์ ซาราโกซาแพ้กับปูกอส ศูนย์ต่อหนึ่ง และเลอโอเบโดก็เอาชนะอันบาเซเต้ไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นมิลานเดสมีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน ที่สองเป็นลาซิงซันเตเดมีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน ที่สามเป็นอูเอสกามีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนน และที่สี่เป็นเลอโอเบโดก็มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบ เป็นลาซิงเดฟลอนมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเตเนริเฟ่มีอยู่ สิบเก้า คะแนน และที่ ยี่สิบสอง เป็นกาตาเกน่าก็มีอยู่ สิบห้า คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก ปาเลโมเสมอกับมันตัว สองต่อสอง โฟซิโนเน่เสมอกับเลจิน่า หนึ่งต่อหนึ่ง ยูเวสตาเบียเอาชนะโคเซนซ่า สามต่อศูนย์ และเชเซน่าก็เสมอกับปิซ่าไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นซัสโซโลมีอยู่ หกสิบเอ็ด คะแนน ที่สองเป็นปิซ่ามีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ที่สามเป็นสเปเซียมีอยู่ ห้าสิบ คะแนน และที่สี่เป็นเคลมเนเซ่ก็มีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นซาลานิตาน่ามีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นโฟซิโนเน่มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นโคเซนซ่าก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง ชาเก้ศูนย์สี่เอาชนะคันเซลูไป สองต่อหนึ่ง เนิร์นแบกเอาชนะอุม สองต่อศูนย์ และเลนเกนสบวกก็เสมอกับฮัมบูร์กไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็น เอฟ ซี โคโลนมีอยู่ สี่สิบ คะแนน ที่สองเป็นฮัมบูร์กมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ที่สามเป็นไกเซอร์ซาลเทนมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน และที่สี่เป็นมาเดบวกก็มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นเพอร์เซนมุนสเตอร์มีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นอุมมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน และที่ สิบแปด เป็นเลนเกนสบวกก็มีอยู่ สิบห้า คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ